สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูเบน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมสมุดกับปากกาขึ้นมานะคะ เราเริ่มที่คณิตคิดในใจกันก่อนค่ะ โดยคุณครูจะจับเวลาในแต่ละข้อทุกครั้ง ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราเริ่มกันเลยค่ะ
ข้อ 1 หลักที่อยู่ถัดทางซ้ายของหลักแสนคือหลักใด หลักที่อยู่ถัดทางซ้ายของหลักแสนคือหลักใด ข้อ 2 3,406,915 เขียนเป็นตัวเลขไทย เขียนเป็นตัวเลขไทย ข้อที่ 3 969,445 ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักใด และมีค่าเท่าใด ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้อยู่ในหลักใด และมีค่าเท่าใด เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 1 หลักล้าน ข้อที่ 2 เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ว่า 3,406,915 ข้อที่ 3 9 อยู่หลักแสน มีค่า 900,000 เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหม ต่อไปนักเรียนจะได้เข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่อง การเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับมากกว่า 100,000 เรามาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะขอทบทวนค่าประจำหลักในหลักแสนและหลักล้าน เมื่อคุณครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลักแสนจำนวน 10 ลูก จะอ่านได้ว่า 10 แสน ซึ่งหลักที่อยู่ถัดทางซ้ายของหลักแสนเราจะเรียกว่าหลักล้าน ดังนั้นนะคะ 10 แสนคือ 1 ล้านค่ะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่า 1 ล้านค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้มารู้จักกับจำนวนนับตั้งแต่ 10 ล้าน คุณครูจะใช้ลูกปิงปองและกระบอกแทนค่าประจำหลักเช่นเดิม เรียงจากขวาไปซ้าย มาเริ่มที่ขวากันก่อนนะคะ หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน หลักพันล้าน เมื่อคุณครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลักล้านจำนวน 10 ลูก จะอ่านได้ว่า 10 ล้าน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักล้าน เราเรียกว่าหลัก 10 ล้าน ดังนั้น 10 ล้าน คือ 1 10 ล้านค่ะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่า 10 ล้านค่ะ เมื่อคุณครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลัก 10 ล้านจำนวน 10 ลูก จะอ่านได้ว่า 10 10 ล้าน ซึ่งหลักที่อยู่ถัดทางซ้ายของหลัก 10 ล้าน เราเรียกว่าหลักร้อยล้านนะคะ ดังนั้น 10 10 ล้าน คือ 100 ล้านค่ะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่า 100 ล้านค่ะ เมื่อคุณครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลักร้อยล้านจำนวน 10 ลูก จะอ่านได้ว่า 10 ร้อยล้าน ซึ่งหลักที่อยู่ถัดทางซ้ายของหลักร้อยล้าน เรียกว่าหลักพันล้าน ดังนั้น 10 ร้อยล้าน คือ 1,000 ล้านค่ะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่า 1,000 ล้านค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนนับตั้งแต่ 10 ล้านไปแล้ว มาช่วยกันสรุปความสัมพันธ์ของตัวเลขในหลักต่างๆ ให้นักเรียนพูดตามคุณครูด้วยนะคะ 10 หน่วยคือ 1 สิบ 10 สิบคือ 100 10 ร้อยคือ 1,000 10 พันคือ 10,000 10 หมื่นคือ 100,000 10 แสนคือ 1 ล้าน 10 ล้านคือ 1 10 ล้าน 10 10 ล้านคือ 100 ล้าน 10 ร้อยล้านคือ 1,000 ล้านค่ะ คุณครูมีตัวอย่างจำนวนนับตั้งแต่ 10 ล้านมาให้นักเรียนดูกันค่ะ ว่าจำนวนนับที่มีอยู่นี้แยกตามค่าประจำหลักได้อย่างไรกัน นักเรียนได้เรียนจำนวนนับมากกว่า 100,000 มาแล้ว ใช้หลักการเดียวกัน พิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อน 2 อยู่หลักหน่วยมีค่า 2 หน่วย 8 อยู่หลักสิบมีค่า 80 7 อยู่หลักร้อยมีค่า 700 0 อยู่หลักพันมีค่า 0 พัน 5 อยู่หลักหมื่นมีค่า 50,000 4 อยู่หลักแสนมีค่า 400,000 3 อยู่หลักล้านมีค่า 3 ล้าน 3 อยู่หลักสิบล้านมีค่า 30 ล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 33,450,782 มาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อนะคะ เราใช้หลักการเดิมและพิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อน 0 อยู่หลักหน่วยมีค่า 0 หน่วย 0 อยู่หลักสิบมีค่า 0 สิบ 9 อยู่หลักร้อยมีค่า 900 0 อยู่หลักพันมีค่า 0 พัน 0 อยู่หลักหมื่นมีค่า 0 หมื่น 6 อยู่หลักแสนมีค่า 600,000 4 อยู่หลักล้านมีค่า 4 ล้าน 8 อยู่หลักสิบล้านมีค่า 80 ล้าน 5 อยู่หลักร้อยล้านมีค่า 500 ล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 584,600,900 เรามาดูกันตัวอย่างที่ 3 ค่ะ พิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อน 6 อยู่หลักหน่วยมีค่า 6 หน่วย 0 อยู่หลักสิบมีค่า 0 สิบ 0 อยู่หลักร้อยมีค่า 0 ร้อย 1 อยู่หลักพันมีค่า 1,000 3 อยู่หลักหมื่นมีค่า 30,000 0 อยู่หลักแสนมีค่า 0 แสน 5 อยู่หลักล้านมีค่า 5 ล้าน 3 อยู่หลักสิบล้านมีค่า 30 ล้าน 2 อยู่หลักร้อยล้านมีค่า 200 ล้าน 7 อยู่หลักพันล้านมีค่า 7,000 ล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่า 7,235,031,006
นักเรียนได้เรียนจำนวนนับตั้งแต่หลัก10ล้านไปแล้วนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ข้อที่ 1 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวหนังสือ เขียนเป็นตัวหนังสือ ข้อที่ 2 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย แสดงจำนวน เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย แสดงจำนวน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ แล้วเรามาพบกับครูเบนใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ